สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชม 2 ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 เริ่มจากธนบัตรที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นพระครุฑพ่าด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ตามกฎหมาย ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ธนบัตรฉบับนี้เป็นธนบัตร 20 บาทแบบที่ 9 นะครับ เป็นพระพักตร์ปกตินะครับ หมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรเป็นสีดำนะครับ ราคาประเมินฉบับละ 300ถึง400 บาท ถ้าเป็นธนบัตร 20 บาทแบบ 9 พระพักตร์หนุ่มตัวเลขสีแดงนะครับ ก็จะมีราคา 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข 20 อาราบิก มุมล่างด้านขวานะครับเป็นช้างสามเศียรนะครับ ช้างไอราพต ในวงกลมสีขาวนะครับ ก็จะมีลายน้ำรัชกาลที่ 9 นะครับ จะต้องนำธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟหรือแสงสว่างนะครับ ก็จะเห็นลายน้ำ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 20 ไทย เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับพระที่นั่งอนันตสมาคม มุมซ้ายด้านบนนะครับมีตัวเลข 20 ไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 20 อาราบิก เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ธนบัตรฉบับนี้ผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอน ด้านล่างธนบัตรนะครับก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษกำกับเอาไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโทษของการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ อักษรข้อความโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาท การแก้ไขโทษนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เริ่มบังคับใช้ 1 มกราคม พ.ศ. 2500 โทษใหม่ที่แก้ไขแล้วนะครับ ก็จะเป็นโทษที่หนักกว่าเดิมนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 20 บาทแบบ 11 เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ ราคาประเมินฉบับละ 300ถึง400 บาท ตรงกลางนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความ20 บาท ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มุมขวาด้านบนนะครับมีตัวเลข 20 ไทยนะครับ ส่วนมุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ นะครับด้านล่างนะครับก็เป็นรูปพญานาคนะครับ เป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับมีตัวเลข 20 อาราบิกนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 20 ไทย มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข 20 ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ พื้นกระดาษนะครับเป็นสีขาวนะครับ สีของธนบัตรนะครับเป็นสีเขียวนะครับ นี่ครับสวยงามสะอาดสบายตานะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตร มาให้ชม 2 ฉบับนะครับเป็นธนบัตร 20 บาทหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ 9 ไม่ผ่านการใช้ทั้ง 2 ฉบับนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 20 บาทแบบที่ 9 นะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สวัสดีครับ